วัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Horo With Sis กันอีกครั้งนะคะ รอบนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนกันนะ ซึ่งจะเป็นตามราศีนะคะ รอบนี้จะเป็นเดือนธันวาคมของชาวราศีเมษนะคะ เราจะดูด้วยกัน 5 เรื่องคล้ายๆกับดวงรายสัปดาห์เลย คือการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ และโชคลาภนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ว่าชาวราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ทับไพ่ก่อนนะ เรียบร้อย มา ชาวราศีเมษนะ โดยทั่วไปชาวราศีเมษจะเป็นคนที่เถนตรง ทำอะไรก็ตรงๆ ไม่ค่อยมีลับลมคมในอะไรเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ารอบเนี้ยชาวราศีเมษในเดือนธันวาคมจะเป็นไงบ้าง เริ่มที่การงานกันก่อน โอเค การงานชาวราศีเมษจ้า เดือนธันวา โอ้ การงานสวย ชาวราศีเมษเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างดีนะ ช่วงต้นเดือนดีมาก กลางเดือนพอไหว แต่ต้องระวังช่วงปลายเดือนหน่อย ช่วงต้นเดือนเนี่ยไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะจากฝ่ายไหนจากใครจากเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่จากคนรักของคุณอาจจะ support คุณเรื่องงานด้วย หรือแม้แต่คนรอบข้างของคุณก็ตาม จะให้การสนับสนุนคุณให้ความช่วยเหลือคุณเรื่องการงานเป็นอย่างดี มีคน support มีคนช่วยเหลือนั่นเองนะจ๊ะ เดือนธันวาคมค่อนข้างดีในช่วงต้นเดือนนะ ชาวราศีเมษ ช่วงกลางเดือนก็ยังเป็นไปได้ดีอยู่ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาขวากหนามบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่คุณสามารถผ่านไปได้ เพราะว่านี่6ดาบเนาะ มันต้องมีปัญหาอะไรเข้ามาแน่นอนแหละ จุกจิกจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ ให้ระวังนิดนึง บางคนถ้าหากทำงานเกี่ยวกับ การขนส่ง ให้ระวังเรื่องเปียกน้ำ ให้ระวังมากๆเลย หรือสินค้าชำรุดเสียหาย เพราะน้ำเป็นเหตุ ให้ระวังมากๆนะจ๊ะ ช่วงกลางเดือนนะ ช่วงกลางเดือนนะ ให้ระวังนิดนึง มีปัญหาเข้ามา แต่คุณสามารถประคับประคองได้อยู่ แต่ที่ต้องระวังมากๆคือช่วงปลายเดือน ปลายเดือนธันวา เกือบจะเข้าปีใหม่แล้ว เข้ามกราปีใหม่ ช่วงปลายเดือน จะมีเหตุกระทะอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหัน ทำให้งานของคุณได้รับผลกระทบ มีความเสียหาย มีการเหมือนกับว่า อุบัติเหตุหรือมีอะไรเหมือนกับทำให้สินค้าของคุณมีปัญหาหรือเสียหายหรือบางคนอาจจะ โดน discredit มีสิทธิ์เป็นไปได้ discredit ทำลายชื่อเสียงทำลายอะไรโดนทำลาย อะไรสักอย่างเกี่ยวกับในเรื่องงานของคุณเนี่ยถ้าหากบางคนไม่ได้ทำมาค้าขายไม่ได้มีตัวสินค้าก็อาจจะโดนคล้ายๆทำลายชื่อเสียงความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือนะ ในช่วงปลายเดือนให้ระวังหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายคุณจะผ่านไปได้นะเพราะ The Star ขึ้นเหมือนกับชาวราศีเมษเนี่ยจะต้องเจออุปสรรคอะไรก่อนเนี่ยแล้ว พูดตรงๆนะ อย่าใจร้อนนะช่วงปลายสัปดาห์เพื่อช่วงปลายเดือนชาวราศีเมษห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื่องงานคือพังอ่ะพังแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเปิดเพิ่มให้ได้ The Star ขึ้นแสดงว่าทุกปัญหาที่คุณเจอเนี่ยในช่วงปลายเดือนเนี่ยจะได้รับการแก้ไข ขอให้คุณใจเย็นๆเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างจะผ่านได้แน่นอนในเรื่องการงานนะ โอเคเรียบร้อยเรื่องงาน เรามาดูเรื่องการเงินดีกว่าของชาวราศีเมษ การเงินนะช่วงเดือนธันวาจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้เงินค่อนข้างดี มีเงินเข้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันชาวราศีเมษช่วงต้นเดือนเลยนะตั้งแต่ต้นเดือนมีเงินเข้าเยอะอยากจับจ่ายใช้สอยอะไรก็คือได้ดั่งใจและที่สำคัญอาจจะได้พิเศษจากคนใกล้ตัวจากคนใกล้ชิดด้วยมีคนเอาเงินมาเอาทองเอาของดีๆเนี่ยมาให้หรือได้ลูกค้าที่ดีคือช่วงต้นเดือนเนี่ยได้เงินเข้ามาค่อนข้างดีเลย แต่ว่าช่วงกลางเดือนเนี่ย งานหนัก แต่ในขณะเดียวกันเงินอาจจะไม่หนักเท่างานแต่ที่สำคัญเงินจะมาจากงานเป็นหลักแล้วงานที่คุณทำเนี่ยตอนนี้คือหอบเต็มพลุงพลังเต็มไปหมดเลยแล้วถามว่าได้เงินไหมมันก็ได้แหละแต่กว่าจะได้มันเหนื่อยมันมีความเหนื่อยยากในการที่จะได้มาในเรื่องการเงินในช่วงกลางเดือนนะชาวราศีเมษนะจ๊ะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือช่วงปลายเดือน เรื่องการเงินนี่ค่อนข้างดีและเริ่มมั่นคงมากขึ้นเริ่มดีขึ้น ไม่ต้องห่วงอะไรมากแล้วก็การทำมาหากินการหาเงินหาทองเหมือนมันสบายขึ้นมันไม่ต้องไปเหนื่อยยากแบบช่วงกลางๆเดือนและช่วงปลายเดือนการเงินค่อนข้างดีกว่ากลางเดือนนะแต่ดีที่สุดคือต้นเดือนจ้า นี่การเงินผ่านนะชาวราศีเมษ ต่อไปเรามาดูความรักกันดีกว่า ความรักชาวราศีเมษเดือนธันวาจะเป็นยังไงบ้าง ความรัก โอ้โห ชาวราศีเมษเนี่ย เหมือนจะต้องเจอความชอกช้ำระกำใจอะไรบางอย่างก่อนในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะ เพราะว่าได้ The Death มา หรือความสัมพันธ์เกิด ขลุกขลักมีการบางคนอาจจะมีการห่างกันสักพัก หรือบางคนอาจจะ เลิกลา หรือเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ ความรักของคุณไม่แฮปปี้เลยในช่วงต้นเดือนธันวาคมชาวราศีเมษความรักไม่ค่อยสดใส เศร้าสร้อยพอสมควร แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างปุบปับ มากๆนะเพราะ The Death ขึ้น อะไรบางอย่างสิ้นสุดลง แต่ในความสิ้นสุดบางอย่างก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงกลางเดือนกับปลายเดือน กลับมาสดใสแล้วจ้า ความรักสดใสมาก เป็นราชินีถือเหรียญมาเลย ถ้าหาก ไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย มันแบ่งกรณีได้ คือกรณีแรก บางคนจบความสัมพันธ์มาแล้วเพราะเจอ The Death แล้วก็อยู่เป็นโสดสวยๆ ไม่เดือดร้อนแล้วจ้า มีความสุขจ้า ตลาดเปิดค่ะ หาใหม่สิคะ สวยรวยเก่งขนาดนี้กลัวอะไร ชาวราศีเมษไม่ค่อยสนใจ ฉันเดินหน้าต่อแน่นอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความสุขมากเรื่องความรักแฮปปี้มากช่วงกลางเดือนนะ แต่ถ้าหากเกิดบางคนอีกกรณีหนึ่งคือไม่ได้โสดอะแต่คนรักกลับมาคืนดีด้วย แล้วก็เอาอกเอาใจดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีมากเลยนะจ๊ะ ให้นู่นให้นี่ให้นู่นแบบให้แบบเปย์หนักมากอะให้เยอะมากเพราะราชินีถือเหรียญนี่กลายเป็นว่าความรักสดใสขึ้นมาช่วงกลางเดือน ทีนี้สดใสยาวๆไปจนถึงปลายเดือนเลยจ้า10ถ้วยครอบครัวสุขสันต์ความรักดีงามนะได้10ถ้วยขึ้นมาอย่างนี้สายรุ้งพาดผ่านขนาดนี้แสดงว่าความรักดีมาก ครอบครัวมีความสุข ตัวคุณแฮปปี้ความรักเลิศ เลิศสุดๆ เหมือนกับต้นร้ายปลายดีอะประมาณนั้นนะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องความรักนะจ๊ะ โอเค เดือนธันวานะ ต่อไป เรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพ ชาวราศีเมษสุขภาพเป็นไงบ้าง โอ้ยสุขภาพก็ดี ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ต้นเดือน กลางเดือน ปลายเดือน คือดีหมด ดีที่สุดเนี่ยคือช่วงปลายเดือนสุขภาพแบบว่าเต็มร้อยสมบูรณ์มาก10เหรียญขึ้น จริงๆก็ดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วแหละ แต่ว่ามันเหมือนกับด้วยความที่ The Magician มัน แล้วก็ดูจากหน้าไพ่เนี่ย มันอาจจะต้องมีระวังอะไรไว้นิดๆหน่อยๆนะ ถ้าหากเป็น The Magician ขึ้นในตำแหน่งสุขภาพอย่างเงี้ย แล้วตามหน้าไพ่เนี่ย ให้ระวังการนั่ง การเดิน อะไรที่แบบว่าอยู่กับที่นานๆ แล้วก็ เหมือนกับคุณไม่ค่อยเราเรียกว่าไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้ ใส่ใจเท่าที่ควรอะไรเงี้ยมันแต่ถ้าหากใครดูแลตัวเองดีอยู่แล้วไม่ค่อยมีนะอันนี้สำหรับกรณีที่แบบใครไม่ค่อยได้ดูแลนั่งก็นั่งแช่นานๆไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ค่อยได้ลุกไปไหน นั่งหน้าคอมนั่งกับโต๊ะนานๆเงี้ยมีปัญหาช่วงกลางเดือนก็ด้วยใครที่นั่งนานๆไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะมีปัญหากับปวดเมื่อยเนื้อตัวเหน็บชาช่วงขา นะแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ปัญหามันเป็นเรื่องสุขภาพคือปัญหามันค่อนข้างเล็กน้อยตามหน้าไพ่นะ แล้วอีกอย่างเรื่องบางคนเนี่ย อันนี้กรณีพิเศษนะช่วงต้นเดือนชาวราศีเมษบางคนเนี่ย ให้ระวังคือเห็นหน้าไพ่แล้วคือมันมีเทียนสีดำโผล่ขึ้นมากับเทียนสีขาว ให้ระวังเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นนิดหน่อย นะ ถ้าหากใคร ดูแลตัวเองป้องกันตัวได้ มีเครื่องรางของขลังก็ พกติดตัวไว้นะจ๊ะแล้วจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเท่าที่ดู สุขภาพดีที่สุดคือช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนธันวาคมแข็งแรงมากๆค่ะ เรียบร้อยต่อไปเรื่องโชคลาภเดือนธันวาคมชาวราศีเมษมีโชคลาภบ้างไหมมีไหมเอ่ยหรือมาทางไหนมายังไง โอเค ใบนี้สิ อันนี้ โอ้จะบอกว่าช่วงที่เด่นที่สุดเรื่องโชคลาภชาวราศีเมษคือกลางเดือนธันวานะ กลางเดือนค่อนไปทางปลายเดือนแต่เด่นที่สุดช่วงกลางเดือน วันที่ 15-16 พอดีหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่ามีสิทธิ์ ได้อะไรดีๆได้โชคได้ลาภมาช่วงกลางเดือนค่อนข้างเยอะช่วงต้นเดือนก็มีบ้างแต่ว่านิดๆหน่อยๆเป็นแค่พอหอมปากหอมคอมาหมุนใช้อะไรอย่างเงี้ย แค่หมุนใช้เฉยๆไม่ได้มากมายอ่ะหลักร้อยหลักพันนิดๆหน่อยๆขำๆแต่ว่าช่วงกลางเดือนมีสิทธิ์ได้อะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะโชคลาภจะดีเด่นที่สุดช่วงกลางเดือนนะส่วนปลายเดือนเนี่ย ก็เหมือนกับแต่ปลายเดือนต้องบอกเลยเหมือนกับวาดฝันไว้เยอะมากแต่ได้จริงไม่รู้ได้อะไรมาบ้าง ส่วนใหญ่จะมา ในความวาดฝันเพ้อฝันค่อนข้างเยอะในช่วงปลายเดือนน่ะมีความเพ้อฝันเยอะเรื่องโชคลาภแต่ถามว่าได้ไหมไพ่ไม่ฟันธงการันตีแต่ที่แน่ๆ มิติของจิตใจคือค่อนข้าง happy นะเรื่องโชคลาภ happy มากมีความใฝ่ฝันวาดหวังว่าโอ๊ยฉันจะต้องได้นั่นได้นี่แน่เลยแต่ถามว่าได้ไหมไม่รู้อาจจะได้แค่บางอย่างแต่บางอย่างก็ไม่ได้แต่ถามว่าคุณ happy ไหมคุณ happy อยู่ <laughs> เหมือนกับกำลัง happy นิดนึง ไพ่บอกว่าถ้าหากช่วงปลายเดือนอ่ะให้รอไปก่อน อาจจะได้มาแต่ได้ไม่เยอะหรอก เด่นที่สุดแน่ๆกลางเดือนชัวร์ๆมีสิทธิ์ได้โชคได้ลาภกลางเดือนนะจ๊ะ และส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ให้ได้มาจะต้องเป็นผู้หญิงที่ท้วมหน่อยผิวขาว แล้วก็อายุเยอะกว่าคุณ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีอะไรที่แบบดูอาวุโสกว่าคุณนะไม่แต่ที่แน่คือต้องร่างท้วมและผิวขาวนะ โอเค โชคลาภจะมาจากทางนั้น นะจ๊ะเรียบร้อยค่ะ ดวงรายเดือนของเดือนธันวาคมชาวราศีเมษนะจ๊ะ ดูกันจบครบแล้วชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะ ดูกันไปได้ยาวๆทั้งเดือนเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ